สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง พื้นฐานของการตัดโค่นนะครับ พื้นฐานของการตัดโค่น การที่เราจะตัดต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงเป็นอย่างแรกก็คือ เราจะต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้นไม้เนี่ย มันจะต้องล้มไปในทิศทางไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่า มันมีสิ่งปลูกสร้างนะครับมีสิ่งปลูกสร้างมีพืชผักมีต้นไม้หรือ สิ่งกีดขวางต่างๆนะครับที่อยู่บริเวณต้นไม้เนี่ย ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่และสูงเนี่ยเราจะต้องกำหนดทิศทางให้ชัดเจนว่า เราจะต้องให้มันลงไปทางไหนนะครับ หรือถ้าหากมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ เชือกดึงหรือบังคับทิศทาง ให้ต้นไม้ไปนะครับ ก็ควรจะทำนะครับ ทีนี้ ในเบื้องต้นนะครับ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย เราจะทราบได้ยังไงว่าเมื่อเราตัดแล้วต้นไม้มันจะล้มไปถึงไหนนะครับสมมติว่า เรากำหนดทิศทางที่ต้นไม้จะล้มไปได้แล้วนะครับทีนี้ ด้านที่ ต้นไม้จะล้มไปเนี่ยมันมีสิ่ง ที่จะเสียหายอยู่นะครับแล้ว เราก็จะต้องคำนวณว่า ต้นไม้มันจะล้มไป ในลักษณะไหนนะครับแล้วมันจะโดน ไอตัวที่อยู่ด้านหน้าไหมนะครับ ทีนี้คนโบราณก็จะมีวิธีเช็คนะครับ มีวิธีเช็คว่า ต้นไม้จะล้มไปถึงตรงไหนนะครับ ก็จะมีวิธีเช็คง่ายๆนะครับก็คือ หาวัสดุเป็นไม้เป็นอะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถหักครึ่งได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเอาใบตะไคร้นะครับ หลังจากที่เลือกวัสดุได้แล้วทีนี้เราก็จะ เดินไป ในทิศที่ตั้งฉากกับ ต้นไม้ที่จะล้มไปนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายกล้องไปอีกมุมหนึ่งนะครับ เมื่อเรามองจากพื้นที่รอบๆนะครับ ถ้าเรามองจากฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ทีนี้ สมมุติว่าผมกำหนดทิศทางต้นไม้ต้นนี้ที่จะล้มได้แล้วนะครับก็คือ ให้ล้มมาทางกล้องนี่แหละนะครับให้ล้มมาทางกล้องเลยนะครับแล้วทีนี้ จุดที่เราจะตัดก็คือจุดที่มีดอยู่นะครับก็คือตรงนั้นที่เราจะทำการตัดนะครับ ทีนี้เราก็มาดูพื้นที่ทางเป้าหมายนะครับ ทางเป้าหมายที่ต้นไม้จะไปนะครับ คือเป้านี้นะครับ ถ้าเรามองสังเกตดีเราจะเห็นไม้สองต้นที่ผมเสียบไว้นะครับ ก็คือต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับ กับต้นนี้นะครับก็คือสองต้นนี้ก็คือผมจะกำหนดให้ต้นไม้เนี่ย มันลงมาตรงกลางนี้พอดีนะครับ ทีนี้ ทิศทางที่เราจะให้ไม้ล้มเราทราบแล้วแต่เรายังไม่ทราบว่าไม้ปลายไม้มันจะล้มถึงตรงไหนนะครับทีนี้ วิธีที่คนโบราณใช้ก็คือ ขยับมาตรง มุมตั้งฉากของ ต้นไม้ที่จะตัดนะครับขยับมามุมต้นตั้งฉาก มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ้าเป็นมองในมุมกล้องนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามองในส่วนของภาพจริงเนี่ยมันพอเห็นอยู่นะครับ ก็เอาคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วไม้ที่เราได้มานะครับไม้หรือเป็นเศษไม้หรือเป็นใบไม้อะไรก็แล้วแต่ใบหญ้าก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้ไม้ใบตะไคร้นะครับ ในที่นี้ผมใช้ใบตะไคร้ดูว่า ความยาวมันจะได้ไหมนะครับ ทีนี้คนโบราณก็จะเล็งนะครับพอหักครึ่งแล้วก็จะเล็งนะครับ เอาในส่วนของฉาก ให้ตรงกับ ตัวนี้ยาวไปนะครับตัวนี้ยาวไป เอาในส่วนของฉากนะครับให้ตรงกับรอยบากนะครับ แล้วก็เอาในส่วนของ ฉากให้ตรงกับรอยบากเอาในส่วนของ ปลายไม้ทั้งสองข้างนะครับปลายไม้ด้านตั้งให้เสมอกับปลายด้านบนนะครับ ปลายไม้ด้านตั้งให้เสมอกับปลายด้านบน ตรง ฉากให้ตรงกับที่จะตัดนะครับ ทีนี้ ให้ปลายเสมอกัน เราก็จะพอทราบคร่าวๆนะครับเพราะว่า พอไม้หัก อันนี้คือต้นไม้ใช่ไหมครับรอยบากจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับพอรอยบากหักลงมาปุ๊บใช่ไหมครับพอไม้ลมฟาดมา เราก็จะได้ระยะคร่าวๆก็คือในส่วนของปลายตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของปลายตรงนี้ว่าต้นไม้ต้นเนี้ย มันจะล้มถึงประมาณนี้นะครับก็คือถ้าสมมติว่ามีสิ่งก่อสร้างห่างออกไปอีกประมาณ 2-3 เมตรเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ไม่โดนแน่นอนนะครับไม่โดนแน่นอนนี่คือลักษณะภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับลักษณะของการคาดคะเนว่าต้นไม้มันจะล้มถึงไหนนะครับ พอเราได้ ระยะที่ไม้จะล้มไปแล้วเราก็ จะเริ่มทำการตัดนะครับเราทราบแล้วนะครับ เนื่องจากต้นไม้ต้นนี้ดูจากภาพรวมนะครับ ดูจากภาพรวมแล้วมันมีลักษณะค่อนข้างจะเอียงไปทางเป้าหมายที่เราจะ ตัดนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง ใช้ อะไรดึงนะครับ ลักษณะการตัดนะครับ ลักษณะการตัด แต่แบบควบคุมทิศทางนะครับ อนุญาตตั้งกล้องฝั่งนี้นะครับ ลักษณะการตัดแบบควบคุมทิศทางนะครับ ลักษณะการตัดก็คือ ผมจะตัดลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อ เราได้ทิศทางที่กำหนดแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มบากนะครับ บากขั้นตอนแรกก็คือ เนี่ยครับถ้าสมมติ โดยธรรมชาติของการตัดไม้นะครับ โดยธรรมชาติของการตัดไม้ ตัดโค่นไม้นะครับ เราก็จะฟันลักษณะ 45 นะครับ แล้วก็ตัดขาดนะครับ 45 แล้วก็ตัดขาด แล้วมันก็จะมาตรงกับ คมแบบโบราณพอดีนะครับ คมแบบโบราณก็คือด้านนี้จะเรียบ ด้านนี้จะ นูนนะครับ ด้านนี้จะเรียบ ด้านนี้จะนูน ทีนี้ถ้าสมมติเราฟันลักษณะนี้ ฝั่งเรียบก็จะประคองมีดลงไปตรงๆนะครับ ฝั่งที่นูนนะครับ ฝั่งที่นูนเวลาเราตัดปุ๊บเขาก็จะตวัดขึ้น ตวัดขึ้นก็คือระเบิดขี้ไม้ออกนะครับ ซึ่ง มันเป็น ลักษณะของการออกแบบคม ตามธรรมชาตินะครับ ตามธรรมชาติ ซึ่งถ้าสมมติเราจะตัด V เหมือนคมฝรั่ง นะครับ ตัด V เหมือนคมฝรั่ง ถ้าตัดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันตัดยากนะครับ ตัดมาอย่างเงี้ยมันตัดอย่างเงี้ยมันตัดง่ายครับ แต่ตัดอย่างเงี้ยมันตัดยากนะครับ เพราะฉะนั้น มีดคมโบราณเนี่ยจึงออกแบบมาสำหรับลักษณะการบากอย่างนี้นะครับ บากลักษณะก็คือบากทิ้งนะครับ บากทิ้งนะครับ บาก เสร็จแล้วตัดทิ้ง บากให้ขาดแล้วก็ตัดทิ้ง เปิดจิกเข้าไปเรื่อยๆครับ ก็คือจิกในส่วนนี้เข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดทิ้ง จิกเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดทิ้งครับ ในส่วนของรอยบากนะครับ ในส่วนของรอยบากจะต้องให้มันตั้งฉากกับ ทิศทางที่มันจะไปนะครับ ให้มันตั้งฉากกับทิศทางที่มันจะไปนะครับ แต่ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมเวลา ที่ไม้อะล้มลงมานะครับ ตัวนี้แก้มสองข้างนะครับ แก้มสองข้างด้านนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ พอเราบากตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ แก้มสองข้าง นะครับ แก้มสองข้างนี้ จะเป็นตัวควบคุมทิศทางของไม้ที่จะล้มนะครับ ยังไงยังไงมันก็จะล้มมาลักษณะการ ตั้งฉากระหว่างตรงนี้นะครับ ก็คือล้มมาด้านนี้นะครับ นอกจากว่าการลักษณะการตัดหลังนะจะตัดไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าตัดด้านหน้าเท่ากัน ตัดหลังเท่ากันยังไงยังไงไม้ก็ล้มมาฝั่งนี้แน่นอนไม่มีเป้านะครับ ทีนี้ ถ้าผมจะเปลี่ยนเป็น คมแบบ standard นะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นคมแบบ standard มันจะมีข้อแตกต่างยังไงนะครับ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นคม standard คมแบ่งซ้ายขวานะครับ มันจะได้เปรียบตรงที่เวลา จิกเข้าตรงนี้นะครับ เวลาจิกเข้าลักษณะอย่างนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดปากนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีประโยชน์ตรงนี้ เพราะมันสามารถที่จะตัด จิกไปลึกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันสามารถที่จะจิกไปลึกเท่าไหร่ก็ได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดปากนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปิดปากเพิ่มนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับเห็นไหมครับผมไม่ต้องเปิดปากเพิ่มนะครับก็จะสามารถจิกถ้าเป็นกรณีต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับถ้าเป็นกรณีต้นไม้ใหญ่เนี่ยการที่เราจะเปิดปากข้างบนลงไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นการทำที่ทำได้ยากนะครับเพราะว่า มันจะกินแรงนะครับมันจะกินแรงเพราะฉะนั้น การที่มีดแบ่งซ้ายขวาเนี่ยมันจึงมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยแต่ตัวคม standard ตัวนี้เป็นคม standard นะครับแนวคมนะครับแนวคมจะเป็นอย่างนี้ทั้งสองข้างไอ้ตัวแนวคม standard เนี่ยการที่เราจะมาฟันจิกอย่างเงี้ยนะครับ การที่เราจะมาฟันจิกอย่างเงี้ยในไม้ที่ใหญ่ๆแล้วมีความลึกมากๆเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะธรรมชาติของคมชนิดเนี้ยเวลาเราฟันปุ๊บเขาจะม้วนลงนะครับเวลาฟันปุ๊บเขาจะม้วนลงเหมือนที่ตอนที่ผมฟันในบางคลิปที่ผมฟันเนี่ยไม้ในแนวนอนใช่ไหมครับเขาจะม้วนลงสุดท้ายแล้วเขาจะสุดแล้วหมดทางเขาจะตันแล้วเขาจะไปไม่ได้นะครับ ทางเขาจะตัน ฟันด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้ก็จะม้วนขึ้นมานะครับฟันด้านนี้ก็จะม้วนขึ้นฟันด้านนี้ก็จะม้วนลงนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับมันจะไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้ ฟันตรงนี้เขาจะไม่ม้วนเขาจิกลงตรงๆนะครับเขาจะจิกลงตรงๆนะครับเขาก็จะระเบิดไม้เพราะว่า ถึงแม้ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งนูนแต่ว่า ไม้ฝั่งนี้นะครับหลังจากมีการตัดขาดปุ๊บไม้ฝั่งนี้มีความบอบบางกว่าเขาก็จะกระเด็นขึ้นนะครับ เมื่อเขากระเด็นขึ้นปุ๊บทีนี้มีดก็จะเข้าไปตรงๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีแรงต้านนะครับในขณะที่ฝั่งนี้นะครับในฝั่งนี้เขาก็จะไม่แฉลบออกเพราะว่าด้านนี้เขาเรียบนะครับด้านนี้เขาเรียบเขาจะเข้าไปตรงๆนะครับ ทีนี้ก็จะฟันมันสามารถจิกเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดปากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่ตัดโค่นเนี่ย ต้องพยายามเปิดปากนะครับเปิดปากนิดนึงนะครับ ต้องเปิดปากนิดนึง นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อย่างน้อยๆต้องให้ได้ครึ่งนะครับอย่างน้อยๆต้องให้ได้ครึ่งทีนี้ พอได้ครึ่งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ จะไปฟันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยธรรมชาติของการฟันมีดแบ่งซ้ายขวานะครับตามที่ผมเรียนไปในหลายๆคลิปก็คือ การที่จะฟันอีกฝั่งหนึ่งเราจะไม่ฟันเลยนะครับการที่จะฟัน ฝั่งเนี้ยนะครับเราจะไม่ฟันเลยเราจะอ้อมนะครับ ก็คือเราจะอ้อมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมครับทีนี้ เราจะอ้อมมาฝั่งนี้นะครับ เราจะอ้อมมาฟันฝั่งนี้นะครับ ระดับของ แผลด้านนี้ก็คือตรงนี้นะครับ ระดับของแผลก็ด้านนี้ก็คือตรงนี้ทีนี้ ลักษณะของการฟันหรือการ เลื่อยนะครับการฟันหรือการเลื่อย จะฟันให้ระดับเนี่ยยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ฟันให้ระดับยกขึ้นระดับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับระดับฝั่งโน้นอยู่ตรงนี้ ระดับฝั่งโน้นอยู่ตรงนี้นะครับการฟันนะครับการฟันหรือการเลื่อย จะฟันขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับกว่าฝั่งนี้นะครับสูงเสร็จแล้วก็ฟันในลักษณะที่เฉียงลงนะครับเฉียงลงหารอยนี้นะครับ เฉียงลงหารอยนี้ทีนี้เวลาฟัน นะครับถ้าเป็นไม้เล็กก็สามารถฟันซ้ำได้เลยนะครับ เพราะถ้าเป็นไม้เล็กสามารถฟันซ้ำได้เลยแต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่ก็ต้อง พยายามฟันให้มัน พยายามยังไงก็ได้ให้มัน ตรงที่สุดนะครับ เพื่อที่ให้มันขนานกับรอยนี้นะครับเพื่อให้มันขนานกับรอยนี้ ทีนี้ในกรณีที่ ถ้าสมมติว่าเป็นไม้ไผ่นะครับถ้าสมมติว่าเป็นไม้ไผ่จังหวะนี้ครับจะเป็นจังหวะที่ จะต้องฟันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า ถ้าสมมติเราฟันไม่แม่นเนี่ยไม้มันจะเปลี่ยนทิศนะครับเพราะฉะนั้น คมมีดจึงมีความสำคัญนะครับเพราะว่า จังหวะเนี้ยพอเราฟันชึบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะต้องถอดมีดได้ทันทีเพื่อที่จะซ้ำนะครับต้องถอดมีดทันทีเพื่อที่จะซ้ำทีนี้เราลองนึกภาพว่าถ้าสมมติเราฟันไปชึกนึงแล้ว ไม้กำลังจะล้มแล้วและทีนี้ ไม้มันผิดองศาเพราะว่าโดนฟันฝั่งนี้มากเกินไปนะครับโดนฟันฝั่งนี้มากเกินไปไม้จะล้มไปฝั่งโน้นนะครับถ้าฟันฝั่งนี้มากเกินไปไม้จะล้มมาฝั่งนี้นะครับแต่ไม่ตรงเป้านะครับทีนี้การที่เราจะซ้ำก่อนที่ไม้มันจะล้มเนี่ยเราจะต้องสามารถถอดมีดออกได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือถ้าสมมุติว่ามีดที่ฟันแล้วติด นะครับมันจะ control ไม้ตรงนี้ไม่ได้นะครับก็คือมันจะไม่สามารถ control ไม้ตรงนี้ได้เลยนะครับเกิดสมมติว่าผมฟันฝั่งนี้ ผมฟันฝั่งนี้เยอะเกินไปใช่ไหมครับไม้ เห็นไหมครับไม้มันก็จะเอียงไปฝั่งโน้นนะครับไม่เข้าเป้านะครับ ไม่เข้าเป้าทีนี้ถ้าสมมุติว่า ในขณะที่ไม้กำลังเริ่มกระดิกนะครับถ้าสมมติผมฟันฝั่งนี้ซ้ำปุ๊บ นะครับถ้าสมมติผมฟันฝั่งนี้ซ้ำปุ๊บ จากไม้ที่จะเอียงไปฝั่งโน้นนะครับ พอผมฟันตรงนี้ปุ๊บมันก็จะลงเป้านะครับ ทีนี้ดูนะครับทีนี้ดูว่ามันจะลงเป้าเหมือนที่ผมว่าไหมนะครับ ทีนี้เราจะปล่อยนะครับ เราจะปล่อยให้ไม้มันล้มนะครับ เราจะปล่อยให้ไม้มันล้มไปผมขออนุญาตจับกล้องสูงๆนิดนึงนะครับ ทีนี้ ผมจะแค่ปล่อยมือนะครับ เรามาดูว่า มันจะตรงเป้าหรือเปล่านะครับ ด้านโน้นมีต้นไม้เล็กๆ2ต้นนะครับ ด้วยรอยบากตรงนี้นะครับด้วยรอยบากตรงนี้ ทีนี้ผมฟันทั้งสองข้างถึงแล้วนะครับข้างนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ข้างนี้ถึงแล้วนะครับ ข้างนี้ก็ถึงแล้วแต่เมื่อกี้นี้จริงๆผมสามารถฟันตรงๆได้แต่ว่าเนื่องจากว่าผมจะให้เห็นภาพนะครับถ้าฟันฝั่งนี้มากเกินไปนะครับ ไม้มันจะล้มออกขวานะครับถ้าฟันฝั่งนี้เยอะเกินไปไม้มันจะล้มออกซ้ายนะครับในกรณีนี้ผมฟันทั้งสองข้างเพราะว่าผมจะให้เห็นภาพว่าถ้าสมมติเวลาที่เราฟันพลาดนะครับแต่แล้วเราจะต้องถอดมีดออกทันทีเพื่อมาซ้ำ ในขณะที่ไม้ยังไม่ล้มมาก ขณะที่ไม้เพิ่งแค่เริ่มกระดิกนะครับ เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติเป็นมีดที่ฟันแล้วติดนะครับ เราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมา control ให้ไม้มันตรงเป้าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีสิ่งไหนที่ไม้ล้มทับและเสียหายมันก็จะเกิดขึ้นนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทีนี้ พอผมฟันแล้วนะครับ ผมฟันแล้วไม้มันพร้อมจะล้มแล้ว ทีนี้ผมก็จะปล่อยนะครับ ผมก็จะปล่อยดูว่ามันจะตรงเป้าหรือเปล่านะครับ มันจะตรงเป้าหรือเปล่า มันอาจจะ ในลักษณะ ดูในภาพรวมนี้มันอาจจะมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ มันอาจจะมาทางซ้ายนิดนึงมันอาจจะไม่ลงตรงกลางระหว่างต้นไม้สองต้นนะครับก็ลองดูนะครับ เห็นไหมครับจะมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ คือร่องรอยของการตัดนะครับ นี่คือร่องรอยของการตัด ครับนี่คือพื้นฐานนะครับ พื้นฐานของการตัดโค่นนะครับ พื้นฐานของการตัดโค่น ถามว่าทำไมเราไม่ตัดแบบฝรั่งนะครับก็คือตัด อ้อมนะครับตัดอ้อม ทำไมต้องตัดอยู่ที่เดิมซ้ำๆทำไมไม่ตัดอ้อมนะครับ ถ้าลักษณะของการตัดอ้อมนะครับ มันจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านก็จะเรียกว่าหั่นคอหมานะครับ การตัดลักษณะของการหั่นคอหมาเนี่ยมันจะเป็นการตัดไม้ที่ ยากต่อการ ควบคุมทิศทางนะครับ ยากต่อการควบคุมทิศทางในความคิดของเราอาจจะคิดว่า เมื่อเราเริ่มตัดลงไปถึงเส้นกลางของต้นเนื้อที่การตัดมาเริ่มกว้างแล้วก็ เล็มเอาด้านข้างเอาอ้อมไปอ้อมมานะครับมันจะใช้ได้ในกรณีที่ต้นไม้เล็กๆและเราสามารถผลักได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นต้นไม้ใหญ่และมี ความสูงขึ้นไปเนี่ย เราจะควบคุมทิศทางของมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนโบราณเขาต้องตัดในลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือตัดซ้ำๆในที่เดิมนะครับเปิดปากที่เดิมเพื่อที่จะเป็นตัว ล้างให้ต้นไม้เนี่ยมัน ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ถึงจุดตรงนี้นะครับมันก็จะทำการ ยึดต้นไม้ไว้นะครับก็คือลักษณะนี้ก็จะเกร็งไว้นะครับมันจะไม่ล้มไปฝั่งโน้นนะครับเพราะว่าเนื้อไม้ฝั่งนี้ยึดดึงอยู่แล้วมันก็จะไม่ล้มมาฝั่งนี้เพราะว่าเนื้อไม้ฝั่งโน้นยึดอยู่นะครับมันจะเป็นไปได้แค่ล้มออกด้านข้างนะครับ เป็นไปได้แค่ล้มออกด้านข้างเท่านั้นเพราะฉะนั้นการตัดเนี่ยจึงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเรามองจากแผลการตัดเห็นไหมครับว่าจะเห็นได้ว่าฝั่งเนี้ยจะต่ำนะครับ ฝั่งนี้จะต่ำมาและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างสูงแล้วก็จะเอียงลงหา center นะครับ นี่คือพื้นฐาน ของการตัดโค่นนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ใช้เหมือนกันนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ใช้เหมือนกัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นถ้าเป็นคนโบราณตัดไม้ทำไมตัดซ้ำๆอยู่แผลเดียวนะครับ ทำไมตัดซ้ำๆอยู่แผลเดียวแต่พอเราไปดูในคลิปต่างชาติปุ๊บ ทำไมเขาตัดอ้อมเลยนะครับซึ่งข้อแรกก็คือเป็นลักษณะของการ บังคับของคมนะครับเพราะคมมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะคมมันไม่เหมือนกันทีนี้ถ้าสมมติเป็นต้นไม้ใหญ่อะครับ พอคมมัน ไม่ใช่คมลักษณะแบ่งซ้ายขวาลักษณะของการฟันในลักษณะของการล้วงเข้าไปลึกๆมันทำได้ยากนะครับพอมันทำได้ยากปุ๊บเขาก็เลยจะต้องไปพอมีดมันเข้ามาลึกปุ๊บครับการล้วงมันทำได้ยากนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนไปฟันในตำแหน่งที่มันมีดมันเข้าไม่ลึกนะครับพอมีดเข้าไม่ลึกมันจะสามารถ control ไอ้ตัวคมนี้ได้นะครับและทีนี้ มันก็เลยเป็นภาพลักษณะของการตัดคนละอย่างนะครับ ลักษณะของเจ้าตัวเนี้ยนะครับ พอตัดปุ๊บ พอมีดมันจิกเข้าไปในเนื้อไม้ปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกทันทีนะครับ มันจะล็อกทันที กรณีที่มันแฉลบมันจะแฉลบอยู่ในแผลนะครับจึงไม่เป็นอันตรายนะครับ ซึ่งมันจะต่างกันกับคม standard นะครับ คม standard พอมันแฉลบปุ๊บอย่างสมมติกรณีฟันจะฟัน V ใช่ไหมครับ ฟัน V พอมันแฉลบปุ๊บมันจะกระเด้งออกอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าตัวนี้แฉลบจะกระเด้งออกอย่างนี้เลย แต่ในขณะที่ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันแฉลบมันก็จะล็อกอยู่ในแผลนะครับ ในแผลรอยบากของการฟัน มันจึงทำให้การฟันเนี่ย ค่อนข้างจะฟันได้เบาและปลอดภัยกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะการฟันนะครับ เนื่องจากมีดมีคมที่เป็นคมเกาะนะครับ ลักษณะการเหวี่ยง นะครับ ลักษณะการเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงแค่ระดับต่ำๆนะครับ จะไม่เป็นลักษณะของการเหวี่ยงข้ามหัวนะครับ จะไม่เป็นลักษณะของการเหวี่ยงข้ามครับ แค่เอา นะครับแค่นี้ก็พอละนะครับ แค่นี้แค่น้ำหนักมีดก็เกินพอแล้วนะครับ ที่จะฝังคมมีดเข้าไปในเนื้อไม้ โดยที่ไม่กระดอนกระเด็นนะหรือที่ไม่แฉลบนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาชมนะครับ หรือว่าท่านที่ติดตามมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับ การติดตามเรามาตลอดนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเราด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ